สวัสดีครับ ผม mr.blue นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่งาน Spy X Family Pop Up Store Thailand นะครับ จัดที่ MBK มาบุญครองชั้น 4 นี่ก็คือทางเข้างานนะ ภายในงานก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปมากมายนะครับ นี่ก็เป็นตัวละครหลักในเรื่อง Spy X Family ผมอาจจะไม่ได้บรรยายอะไรมากนะครับ มีร้าน The Forger ด้วยนะ เป็นร้านของอาเนียหรือเปล่าเนี่ย อาเนียชอบถั่ว มีการ collab กับแว่นออฟตัสด้วยนะครับ Spy Game Eyewear นอกจากมีที่ถ่ายรูปแล้วนะครับ ก็จะมีสินค้ามากมายนะครับ ทั้งกาชา ทั้งโมเดล ทั้งหมอน ทั้งตุ๊กตา มากมายก่ายกอง เห็นแล้วลายตาไปหมดเลยนะครับ นี่หมอนอาเนีย อาเนียโอ้โหเพียบเลย บรรยายไม่ถูกเลยมีรองเท้าด้วยนะครับ เป็นตุ๊กตาที่น้องอาเนียชอบนะครับ มีแก้วน้ำด้วยนะ นี่ มีการเป็นแบบว่าเซ็ตท่องเที่ยวด้วยนะนี่ วางสวยเลย มี manga Spy Family ขายในงานด้วยนะครับ นี่หัวน้องอาเนียนะ เป็นกระสือหรือเปล่าเนี่ย
อย่าลืมซื้อกันล่ะ
หลังจากดูสินค้าจนลายตาแล้วนะครับ นี่ก็มีที่ให้ถ่ายรูปอีกที่นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ทางออกของงานนะครับ ทางออกอยู่นี่นะ
อยู่ไหนกัน
ตอนแรกว่าจะไม่เสียอะไรแล้วนะ เสียกาชาให้กับ Spy X Family นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะได้ตัวละครไหนในเรื่องนะครับ เนื่องจากตอนที่ผมถ่ายที่มาบุญครองเนี่ย เครื่องผมดันดับซะก่อนนะครับ แกะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ อยากให้คนดูได้ลุ้นไงว่าผมได้ตัวอะไรนะครับ ก็แกะดูกันเลย ตอนแรกไม่คิดว่าจะเสียเงินกับอะไรแล้วนะ เสียกับกาชาเสียได้นะครับ นี่ยังไม่ให้เห็นหรอก อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดสินค้านะครับนี่วางไว้นี่ ส่วนลายเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่มีลายลอยนะครับลอยถือข้าวของนะ มีน้องอาเนียจังถือไอติม มียอแต่งชุดเหมือนจะไปทำงานนะ แล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้ผมจำไม่ได้ที่น้องอาเนียชอบกอดอ่ะ ก็จะเป็นรอยที่กำลังชักปืนนะครับ เป็นสายลับ น้องอาเนียใส่ชุดนักเรียน ยอตอนที่กำลังปิดสังหาร แล้วก็ตัวน้องเพนกวินนะครับ ให้ทายผมได้ตัวอะไร ให้นับถอยหลัง 1 2 3 4 5 ได้ คุณยอฟอร์เจอร์นะครับ นี่ แต่ลายผมอาจจะด้วยที่ผลิตที่จีนนะครับ ก็เลยตัวลายของยอเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ ดูไม่เหมือนแม่ยออ่ะ <laughs> มีความรู้สึกอย่างงี้นะ ดูไม่เหมือนแม่ยอสักเท่าไหร่นะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงาน Spy X Family ที่จัดขึ้นที่มาบุญครองชั้น 4 หรือว่าเก็บภาพบรรยากาศมาแล้วกัน ซึ่งงานเนี่ยจะจัดถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปถ่ายรูปเข้าไปดูภายในงานกันได้นะครับ ซึ่งนอกจากกาชาแล้วเนี่ยก็จะมีพวกของ merchandise ต่างๆ มากมายนะ ใครที่เป็นสาวก Spy Family ต้องไม่พลาดนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ ได้ตัวละครอะไรเนี่ย ไหนดูซิ โอ้ ได้ลอย เอ้ย ไม่ใช่
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？